ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Camry ก็มาด้วยการความร้อนขึ้นแล้วก็มีน้ำดันด้วยนะครับตอนนี้ <coughs> น้ำดันออก ตรงหม้อพัก นะครับเมื่อวานเนี้ยก็ลูกค้าก็เลยจอดทิ้งไว้ให้ผม เอ่อเช็ค อีกทีหนึ่งก็ผมจะได้ เช็คก็น่าจะฝาสูบ ฝาสูบน่าจะโก่งครับ เพราะเคยความร้อนขึ้น ยันเคเลยนะครับผม ตอนนี้แต่รถไม่ดับนะแล้วก็ขับไปเรื่อยๆแล้วก็มีน้ำดันออกตรงหม้อพักแล้วก็ความร้อนขึ้น ครับ ก็เดี๋ยวจะได้ ทำการเปิดฝาสูบ มา หาสาเหตุว่าฝาโก่งไหมนะครับฝาโก่งเสื้อโก่งหรือว่าประเก็น รั่วหรือเปล่านะครับ แต่ก็รุ่นนี้ก็ชอบ น็อตฝาสูบ เกลียวถอนเกลียวหวานนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปรื้อกันเลยครับ นี่ครับ Camry น้ำดัน ก็เจอสาเหตุแล้ว นี่เลย กำลังอัดมันรั่วครับรั่วเข้าห้องน้ำนะ ก็เลยทำให้น้ำดันความร้อนขึ้น สูบสาม ตัวนี้ก็เปลี่ยนแหวนด้วยนะ เพราะลูกหลวม แหวนปากแหวนห่างตัวนี้ผมถอดออกมาแล้ว ดูเลยแหวนลงสูบ นี่ นี่ก็คือฝาสูบ ฝาสูบก็ส่งลงกลึง ส่งลงกลึงว่าโกงไหม ฝาเขาก็ทำมาแล้วนะ ฝาสูบ ตอนนี้ก็จะขัดเสื้อ ชัดเจนนะครับเนี่ยอะไรชัดเจน เป็นรอย ดูสูบสี่ไม่เป็นนะ สูบสามเป็น สูบสองก็ไม่เป็น สูบหนึ่งก็มีครับ แต่ก็น่าจะไม่รั่วครับสูบหนึ่งเนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้เนี่ยรั่วชัดเจนนะ โอเคครับ แจ้งลูกค้าก่อน ครับก็ขัดเรียบร้อยเสื้อสูบ ขัดให้ใหม่แล้ว ตรงนี้นะสูบสามก็ขัดลงแล้ว ก็รอแต่ฝาแล้วก็ไปซื้อแหวนอยู่ครับ เปลี่ยนแหวนแต่ปอกก็ ไม่เป็นรอยนะ ปอกก็ปกติ ปอกก็ไม่มีสะดุดนะ ก็เปลี่ยนแต่แหวนนะปากแหวนห่าง นี่เลย ประมาณนี้ครับขัดฝาสูบ ตอนนี้ขัดเป็นชั่วโมงครับ พอดีโกง ตัวนี้ไม่ได้ยกเสื้อลงทำครับก็คือ ทำมานี่เลย ฝาหน้าก็รื้อออกเงี้ยเลยครับ นี่เลย นี่ปะเก็น ก็ทำมาแล้วครับเนี่ยรอย เป็นสเปรย์ทองแดงพ่นมา แต่ว่าไม่จบ น่าจะทำมานานแล้วครับ ก็เลยเอาฝาสูบไปเช็ค อันนี้ก็จะเป็นลูกสูบ ก็ขัดทำความสะอาดให้แล้ว พวกร่องแหวนพวกอะไร ก็จะไล่ประกอบลูกสูบ ครับ งานก็ มีเข้ามาเรื่อยๆครับเนี่ย ตอนนี้ก็เข้ามา อันนี้ก็รอ แจ้งลูกค้า ออกงานเครื่องสองคันครับ ตัวนี้คด ไอ้ไม่ใช่คดครับไอ้ชาร์ปละลาย วันนี้ครับ Camry ก็รอฝาสูบครับผม อะไรก็มาแล้วครับ นี่เลยแหวนลูกสูบ ครับแล้วก็ชาร์ปก้าน แล้วก็ประเก็นฝา ลูกสูบก็ทำความสะอาดเรียบร้อย ขัดปัดให้ ร่องแหวนสะอาด ครับแล้วก็จะประกอบแหวน แล้วแหวนไปลอง กับ กระบอกสูบ ลูกสูบก็สภาพสวยนะ ปัญหาตัวนี้ก็คือร่องแหวนห่าง ครับนี่ก็ทำความสะอาดให้หมดแล้ว บอกสูบ แคมรี่ก็ สตาร์ทเครื่องมาที่เรียบร้อยครับเครื่องติดแล้วครับก็ไล่ระบบน้ำ ครับก็เครื่องก็มี สะดุดนิดๆแล้วก็ กำลังเช็ค ก็เริ่มนิ่งเรื่อยๆครับ ครับ Camry ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปลองแล้ว ก็ไม่มีน้ำดันไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ก็ปกติวิ่งปกติแล้ว ความร้อนก็ไม่ขึ้นแล้วครับน้ำก็ไม่ดัน อ่ะ น้ำนี่ก็ไม่ดันออกตอนมาน้ำดันออกหม้อพัก แล้วก็สตาร์ทตอนเช้าแล้วเครื่องสั่น มันเดินไม่เต็มสูบพอสักพักหนึ่งก็นิ่ง ก็คือสาเหตุก็คือกำลังอัดรั่วครับรั่วเข้า ไอช่องน้ำแล้วก็ ดันมาดันออกตรงหม้อพัก นี่เลยเครื่องก็นิ่งปกติแล้วไปลองเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ TOYOTA Camry ก็มาด้วยการเครื่องสั่นครับไอ้น้ำดัน ครับ ก็เรียบร้อย ครับฝาสูบใหม่ครับ ตัวนี้เปลี่ยนแหวนนะครับเพราะว่า เครื่องน่าจะฮีทมาแล้วก็แหวนมัน แหวนน้ำมันเครื่องมัน มันละลายติดน้ำมันเครื่องมัน จนแห้งครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนแหวนตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับพร้อมส่งงานครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม